ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ที่รอเล่น MTA INFY TOWN นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเข้าเซิร์ฟ MTA INFY TOWN นะครับ จะมีวิธีการเข้าแบบสองอย่างเนาะก็คือจะเป็น ผ่านบอท เข้าเซิร์ฟเวอร์ผ่านบอทนะครับกับเข้าเซิร์ฟเวอร์ช่องทางปกติ ผ่านนะ MTA นะครับก็ช่องทางผ่านบอทให้ทุกคนมาที่ห้อง IP server ที่ Discord server นะครับ IP server นะครับ ให้กดตรงนี้เลยนะครับแล้วกดเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์เนาะกดเข้าไป มันจะเด้งขึ้นมา ให้ทุกคนกดคำว่าเปิดเลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะ นี่นะตอนแรกผมไม่ได้เปิด MTA ทิ้งไว้เลยนะทุกคนนี่ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ แบบนี้นะแล้วก็เข้า MTA ตามปกติเลยนะครับ แล้วมันจะเด้งเข้าเซิร์ฟอัตโนมัติเลย นี่ นะครับ เราก็รอสักครู่ นี่นะมันจะเด้งเข้าเซิร์ฟปุ๊บ แล้วก็เราโหลดข้อมูลครับเดี๋ยวเจอกันที่ ถึงหน้าล็อกอินเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับทุกคนหลังจากที่ตอนนี้ผมได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ผ่านบอทนะครับ ตอนนี้ผมได้ถึงหน้าล็อกอินแล้วนะทุกคน เราก็กดล็อกอินได้ตามปกติเลยนะครับ มาดูวิธีการเข้าแบบที่2กันเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่ แล้วทุกคนเข้า MTA เนาะให้ทุกคนมาที่ นี้นะครับอันที่2เนาะ ถ้านับจากที่แบบว่ายังไม่ได้เข้าเซิร์ฟมันอยู่อันที่2นะครับกดเข้ามาเลย นะครับ แล้วก็หาเซิร์ฟเวอร์ INFY TOWN นะครับนี่ หรือว่าเอา IP มาวางช่องนี้ก็ได้นะครับผมตอนที่ Discord Server นะครับ นี่นะครับ ก็กดเข้าเซิร์ฟได้ตามปกติเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็ที่มาให้ดูคร่าวๆวันนี้ที่อัปเดตนะครับก็คือเป็นบอท เข้าผ่านบอทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีบอทที่สถานะเซิร์ฟเวอร์เข้ามาด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันครับตอนเซิร์ฟเปิด ครับผม